สวัสดีครับกับผมนาย Warnew Nickoto_DAGA และนี่ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับผม ช่วงนี้ ก็คงต้องบอกว่าเกมที่ หลายคนกำลัง เล่นอยู่หรือว่า หลายช่องหลาย channel ที่กำลังเล่นอยู่นะครับ ก็คงไม่พ้นเกม Hogwarts Legacy นะครับ ซึ่งก็ได้มีการอัปเดตเรื่อยๆ ตามสภาพว่า อะไรที่มีปัญหาก็มีการแก้ไขนะครับ อัปเดตกันไปเรื่อยๆ นะครับผม แม้ว่าจะมีคนเล่นจบแล้วนะครับ ก็ยังมีการ อัปเดตอยู่เรื่อยๆ ไม่ขาดสาย นะครับ อีกทั้งเกมนี้ก็ยังมี mod หลายแบบนะครับ ให้ได้ ลองเอามาใช้ ซึ่งต้องบอกว่าผมยังไม่ได้ลองใช้ mod นะครับ คือ อยากรอดู mod จากผู้พัฒนาโดยตรง มากกว่า นะครับ ทีนี้ผมจะเล่าเรื่องอะไรเอ่ย คือ หลังจากที่มีการอัปเดตนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมต้องบอกก่อนว่า ไม่แน่ใจว่า จะมีใครที่เจอ แบบผมหรือเปล่านะครับ นั่นก็คือ มีข้อความขึ้นมานะครับ ก่อนที่จะเข้าเกม นะ ข้อความนั้นมันก็ขึ้นมา คล้ายๆกับการแจ้งเตือนบางอย่างนะครับ ก็งงอยู่ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น นะ มีข้อความขึ้นมานะครับ ซึ่งข้อความนั้นเนี่ยก็ขึ้นมาว่านี่ตามนี้เลยนะครับ เหมือนเป็นการเตือนนะครับว่ามีการ ตรวจพบปัญหาบางอย่างของ Graphic Driver นะครับ Graphic Driver ก็จะเป็นส่วนของ Driver การ์ดจอ นะครับ ซึ่งก็ได้ให้รายละเอียดว่าตัวการ์ดจอนะครับ รุ่น ที่ผมใช้อยู่เนี่ย เป็น NVIDIA นะครับ ตัวการ์ดจอรุ่น NVIDIA ที่ผมติดตั้งอยู่นั้น ตัว Driver เนี่ย เหมือนตรวจพบว่าจะมีปัญหาอยู่นะครับ โปรดอัปเดตตัว Driver ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วยนะครับ ซึ่งก็ได้มีรายละเอียดว่า การ์ดจอเราเนี่ยเป็นรุ่น NVIDIA GeForce นะ อย่างของผมก็จะเป็น RTX 2060 นะครับ รุ่นที่ติดตั้งเนี่ยจะเป็น Driver ตัว 526.98 ส่วนข้างล่างจะเป็นตัวที่เกม หรือตัวคำเตือนเนี่ยมันแนะนำก็คือต้องเป็น 528.49 นะครับ อันนี้เนี่ยไม่รู้ว่า เฉพาะ driver ของการ์ดจอ RTX 2060 หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็น 30 ขึ้นไปไม่รู้ว่ามี Error แบบนี้ขึ้นมาไหม นะครับ ทีนี้ Error ตัวนี้เนี่ยขึ้นมาแล้ว ถ้าเราไม่ทำอะไรกับมันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยก็คือแบบเราไม่ปิดหน้าจอเนี่ยเราเปิดทิ้งไว้ ผลก็คือเกม Hogwarts Legacy จะยังไม่เริ่ม จะยังไม่สามารถเข้าได้นะครับ จนกว่าเราจะกดปุ่มโอเคหรือกดปิด ให้หน้าจอนี้ปิดไป ถึงจะขึ้นมาเป็นหน้าจอเกม แล้วก็ทำการโหลด shader ก่อนเข้าเกม นะครับมันก็เป็นปัญหาบางอย่างที่ เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับที่มันขึ้นมาเตือนแบบนี้ ตอนแรกก็ตกใจเพราะว่าปกติ ก็กดเข้าเกมแล้วมันก็โหลดเข้าเกมปกติเลย มาเจอหน้าจอแบบนี้ นะครับ ผมก็เลย ไม่สนใจก่อน ประมาณ ช่วง 1-2 วัน ผมไม่สนใจกับเจ้า Error ตัวนี้ก็คือกดโอเคแล้วก็ รอให้เกมโหลดแล้วก็เล่นไปปกตินะครับ มันก็ อันนี้ต้องบอกก่อนว่า ผมยังไม่เจอปัญหาอะไร ยังไม่เจอปัญหาอะไร แต่ในเมื่อมันเตือนแบบนี้ ผมก็เอะใจเหมือนกันว่าทำไมอยู่ๆมันมาเตือนแบบนี้ทุกครั้งก่อนเข้าเกม นะครับ ก็เลยโอเค ตัดสินใจ โหลดก็ได้ นะครับถ้าอยากให้โหลดก็จัดให้เลย นะ ซึ่งก็แน่นอนว่า เวลาโหลดนะครับ เราก็ ใช้ keyword ในการโหลดจากเว็บ นะครับ ซึ่ง keyword ก็ง่ายๆเลยนะครับ เขามีประเด็นกับ driver การ์ดจอ เราก็ เน้น คำว่า driver การ์ดจอเป็นหลักนะครับ แล้วการ์ดจอที่เราใช้เป็นรุ่นอะไร ก็ตามที่เขาเตือนไว้เลย ถ้าเป็น NVIDIA ก็ NVIDIA ไปเลย นะครับแล้วก็การ์ดจอที่เราใช้อยู่เป็นรุ่นอะไร ก็จะตามนี้เลยนะครับสิ่งที่เขาต้องการเราก็พิมพ์ตามนี้เลย เป็น driver การ์ดจอรุ่น RTX 2060 เวอร์ชันที่เขาต้องการที่เขาแนะนำก็คือ 528.49 นะครับแล้วก็อย่าลืมว่า ถ้าเครื่องของเราเป็นโน้ตบุ๊กนะครับก็ใส่คำว่าแล็ปท็อปตามหลังไปด้วย ก็จะเป็นการ ระบุ ที่มันเจาะจงชัดเจนมากขึ้นว่าที่เราจะค้นหาเนี่ย มันเป็นของโน้ตบุ๊ก ไม่ใช่ของคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือคอมพิวเตอร์ PC หรือเดสก์ท็อปนะครับ เมื่อเรา search แล้วนะครับ ก็จะมีลิงก์ นะ ตรงนี้เนี่ยก็ต้อง สังเกตนิดนึงว่า Windows ของเราเนี่ยเป็น Windows อะไรนะครับ ถ้าเป็น Windows 11 เราก็อาจจะกดโหลดที่ลิงก์นี้เลยก็ได้นะครับ แต่พอดีเครื่องผมเนี่ยมันเป็น Windows 10 ผมก็ต้องหาลิงก์ที่เป็น Windows 10 นะซึ่งก็น่าจะเป็นลิงก์นี้ นะครับ ก็กดเข้าไป นะครับ ทีนี้เมื่อกดไปแล้วนะก็จะเจอหน้าตาของเว็บแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของ เว็บดาวน์โหลด driver นะครับของรุ่น GeForce ใน NVIDIA นะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นที่เราได้พิมพ์ไว้ก็คือ 528.49 ตัวนี้นะครับ เขาก็มี ข้อความว่าตัวการ์ดจอ driver ชุดนี้เนี่ยนะครับ มันมีการอัปเดตอะไรบ้างนะครับ มีการแก้ไขอะไรบ้าง สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือแท็บตรงนี้ครับ แท็บที่ชื่อว่า Support Product นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ดูว่า driver ตัวนี้ มัน support กับ driver รุ่นของเรา หรือเปล่า หรือ support กับ driver รุ่นอะไรบ้างนะครับ ถ้า เราจำได้ก็คือ เขาเตือนเรื่อง driver RTX 2060 นะครับ งั้นเราก็พิมพ์ search หาเลย RTX 2060 มีไหม ปรากฏว่ามี นะครับ อยู่นี่เลย <laughs> อยู่นี่ อยู่ท้ายๆของรุ่นซีรีส์ RTX 20 นะครับ คือ น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายที่เขาจะแก้บั๊กให้ นะครับ รุ่นที่เป็น RTX 2050 ไม่มีในนี้แล้ว นะครับ มีไหมไม่มี นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เราก็อุ่นใจแล้วล่ะว่า เขายัง support เราอยู่นะครับ ถึงแม้จะเป็นการ์ดจอรุ่นที่ รั้งท้ายแล้วนะครับ ซึ่งในอนาคตก็ไม่แน่ว่าการ์ดจอตัวนี้อาจจะ ถูกตัดออกไป นะครับ ก็เป็นไปได้ นะทีนี้มาดูรายละเอียดว่า ตรงนี้มันเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีบอกว่า ตัว driver ตัวนี้เนี่ยได้มีการ อัปเดต และปล่อยมาล่าสุดก็คือ ช่วงปี 2023 ก็คือปีนี้แหละนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเดือนนะเดือน 2 แล้วก็วันที่ 8 นะครับ มันก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับตัวนี้ Windows ที่ใช้กับ driver ตัวนี้ มี Windows 10 64 บิต แล้วก็ Windows 11 เพราะฉะนั้นก็แปลว่า 2 Windows นี้ใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เมื่อกดดาวน์โหลดแล้วเนี่ยเราจะได้ไฟล์ตัวหนึ่งมาที่เป็นไฟล์ติดตั้งนะครับ ขนาดมันก็จะประมาณ 814 เมกนะครับ ก็คือตามที่เขาบอกตรงนี้แหละนะ เราก็ทำการติดตั้งไปเลย นะครับ ทีนี้เนี่ย ไอ้ตรงที่เขาบอกว่า การ์ดจอของเราเนี่ย มันเป็นรุ่น 526.98 เนี่ย มันรู้ได้ยังไงว่า เครื่องเรามันเป็นรุ่นนี้ หรือเราจะดูยังไงว่าเครื่องเรา การ์ดจอเราเป็น driver เวอร์ชันอะไรนะครับ อันดับแรกเราก็ มาที่หน้าในส่วนของเดสก์ท็อปนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยจะเป็น การ์ดจอ ของ NVIDIA ที่ผมใช้นะครับ ถ้าเป็น AMD อันนี้ผม ก็อาจจะเป็น ข้อความอื่น โอเค ในหน้าเดสก์ท็อปนี้นะครับ เราก็คลิกขวา แล้วก็เลือกในส่วนของ NVIDIA Control Panel อันนี้จะเป็นการเช็ค เวอร์ชัน driver ของการ์ดจอตัวนี้ที่ผมมีอยู่นะ พอดีว่าเครื่องของผมเนี่ยมันติดตั้งไปแล้ว เพราะฉะนั้น ตัวการ์ดจอเนี่ยก็น่าจะเป็น 528.49 ที่ ไม่ใช่ตัวเดิมละ ต้องเป็นตัวใหม่แล้วล่ะนะครับ พอดีว่าผมติดตั้งไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้น นะครับ เมื่อกดในหน้าจอนี้นะครับ ก็จะมีหัวข้อที่ชื่อว่า System Information นะครับ ก็คลิกเข้าไป เมื่อคลิกไปแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าจอของรายละเอียด ที่เกี่ยวข้องกับ NVIDIA Hardware แล้วก็ตัวระบบ System ที่ใช้งานอยู่ณตอนนี้เลย นะครับ ก็ได้มีข้อความของ System Information รุ่นนี้เป็น DirectX Run ในเวอร์ชัน12 ได้ นะครับ การ์ดจอเราเป็นตัวนี้ที่ผมใช้อยู่ และก็นี่คือเวอร์ชันนะครับ Driver Version ตัวนี้ ก็แปลว่า เครื่องผมเนี่ยมันลงไปแล้วนะครับ หลังจากที่มันเตือนนะหลังจากที่มันเตือนนะครับ นะมันก็จะ ใช้ตรงนี้ในการเช็คเวอร์ชันแล้วก็รายละเอียดของ การ์ดจอตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการดูนะครับว่า driver การ์ดจอของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชันอะไร นะครับ สิ่งที่ผมยังข้องใจอยู่ว่า มันขึ้น Error แบบนี้เนี่ย ไม่ใช่ Error มันเป็นการเตือน นะของตัวเกม Hogwarts Legacy นั่นก็หมายความว่าอาจจะมี บางสิ่งบางอย่าง ที่อัปเดตมา แล้ว driver รุ่นนี้อาจจะมีปัญหา นะครับ อาจจะมีปัญหา แต่ ผมก็ยังฟันธงไม่ได้ว่า มันจะเกิดขึ้นกับทุกเครื่อง เกิดขึ้นกับทุก driver ที่ เวอร์ชันต่ำกว่าตัวนี้หรือเปล่านี่ผมก็ไม่ทราบนะครับ ก็ถ้าใครใช้ driver การ์ดจอเป็นรุ่น NVIDIA แบบนี้ นะครับ อาจจะเป็น RTX 2060 หรืออาจจะเป็น RTX 30 อะไรแบบนี้ เวลาอัปเดตเกมเสร็จแล้วนะครับ เกม Hogwarts Legacy เสร็จแล้ว ลองเข้าเกมแล้วมันขึ้น การเตือนแบบนี้หรือเปล่า นะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์ด้านล่างได้ นะครับ แล้วถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ มา ลองพิมพ์พูดคุยดูนะครับว่า ถ้าเราไม่กด อัปเดตเนี่ย เราเล่นไปเรื่อยๆ ทั้งที่มันแจ้งเตือนแบบนั้นอยู่ นะครับ ก่อนเข้าเกมเนี่ย ตัวเกมมีปัญหาไหม เพราะว่า สำหรับผมนะครับ ยังไม่เจอปัญหา นะ ยังไม่เจอปัญหาเพียงแต่ว่า บางทีมันก็รำคาญเวลาที่เราจะเข้าเกมเนี่ย แล้วมันก็ขึ้นเตือนแบบนี้ ผมก็เลยตัดสินใจ ได้ลง driver เวอร์ชันใหม่ที่มันแนะนำเลย นะครับ แล้วก็ถ้าลงเวอร์ชันที่ใหม่กว่าตัวนี้จะเป็นยังไง อันนี้ยังไม่ได้ลอง แต่คิดว่า ยังไม่อยากจะเสี่ยง เพราะว่าในเครื่องเนี่ยมันมีเกมหลายเกม นะครับ ช่วงนี้เนี่ยผมก็เลยพยายามเล่นเกมในเครื่องทุกเกมเพื่อ เช็คว่ามัน มีผลกระทบไหมหลังจากที่มีการอัปเดต driver ตัวนี้นะครับ ซึ่งโดยภาพรวมนะครับ ส่วนที่ตัวเกมที่เล่น ไม่ว่าจะเป็นการโหลด การที่มี object เยอะๆ แล้วมันทำให้โหลดช้าโหลดฉากอะไรแบบนี้ นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าผมสังเกตเนี่ย มันก็เหมือนเดิม คือจุดไหนที่มันลื่น มันก็ลื่น จุดไหนที่มันโหลดช้ามาก่อน มันก็ยังโหลดช้าอยู่ นะครับ ก็คือมันไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าการเตือนก่อนเข้าเกมเนี่ย มันไม่มีแล้วนะ อันนี้สำหรับเกม Hogwarts Legacy นะครับ ที่มันมีการแจ้งเตือนแบบนี้หลังจากที่มีการอัปเดตนะ นะครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เป็นการเจอการแจ้งเตือนของตัวเกมหลังจากที่มีการอัปเดตนะครับ แล้วก็ได้มีการแก้ไขอะไรก็ตามที่ได้ กล่าวไว้ในช่วงต้นคลิปนี้ นะครับ ซึ่งก็ ท่านที่เล่นเกมนี้อยู่ ได้มีการอัปเดตเกมแล้วไม่แน่ใจว่า เจอข้อความในลักษณะแบบนี้หรือเปล่านะครับ แล้วทำยังไงกันบ้าง รู้สึก ผิดสังเกตไหมที่มัน ขึ้นข้อความแบบนี้ รู้สึกเกมมันอืดลงหรือเปล่า แล้วเกมอื่นเล่นได้ปกติไหมนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผม สำหรับนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ